สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Preya Handmade เอาวิธีถักโครเชต์พื้นฐานมาฝากพี่ตอนน้องกันจ้า ลายที่เอามาฝากก็คือ2พ1ค กับ3พ1คจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Preya Handmade นำแหน่เด้อจ้า เมื่อพี่น้องพร้อมแล้ว เราก็มาฝึกถักสัญลักษณ์2พ1คเลยจ้า เริ่มจากพันหัวเข็ม แทงลงในโซ่ จะมีทั้งหมด3ห่วงในเข็ม ควักด้ายผ่านทีละ2ห่วงจนเหลือ1ห่วงในเข็ม พันหัวเข็ม แทงลง ที่โซ่เดิม ควักด้ายผ่านโซ่ มี3ห่วงภายในเข็ม ควักผ่านทีละ2ห่วง ควักให้เหลือ1ห่วงภายในเข็ม แบบนี้จ้า3ห่วง ควักทีละ2เหลือ2พันหัวเข็มแทงลงที่โซ่เดิม ควักพันโซ่มี3ห่วง ผ่านทีละ2ห่วง จนเหลือ1ห่วง ภายในเข็ม ง่ายๆก็คือ เอิ้นว่าถักพันหัวเข็มลงในรูเดิม2หลักจ้า ลองฝึกถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้า ส่วนสัญลักษณ์ที่2ก็คือ3พ1ค เข้าใจง่ายๆก็คือถักพันหัวเข็มลงในรูเดิม3ครั้งจ้า ถักพันหัวเข็ม แทงลงในโซ่ ควักด้ายผ่านมี3ห่วง ควักด้ายผ่านทีละ2จนเหลือ1ห่วง ควักด้ายแทงลงในรูเดิม ควักด้ายผ่านมี3ห่วง จนเหลือ1ห่วง ควักด้าย ลงในรูเดิม มี3ห่วง เหลือ2เหลือ1สรุปง่ายๆก็คือถักพันหัวเข็มลงในรูเดิม3รอบ แบบนี้จ้า1รอบ 2รอบ 3รอบ ถักง่ายๆแบบนี้จ้า ลองฝึกถักไปเรื่อยๆจ้า เป็นจั่งใดแน่จ้าพี่น้อง หลังจากที่ฝึกถักแล้ว ถักง่ายๆหนึ่งแม่นบ่จ้า Preya Handmade เฮ็ดเองได้ง่ายนิดเดียวจ้า ขอบคุณที่ติดตามจ้า